One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้าท์มอยหอยสังข์กับโตโต้เทยไทยจ้า เริ่มเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะครับ พอดีเพิ่งไปข้างนอกมาค่ะ เมื่อเช้า 9 โมงกว่าๆ อากาศก็เริ่มดีขึ้น โตโต้ก็ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะ ปั่นจักรยานไปบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ละค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ทีหนึ่งเขาก็จะมีงานเลี้ยงทีหนึ่ง โตโต้ก็ไปทำความสะอาดบ้านให้เขาเดือนละสองครั้งสามครั้ง พอดีเขาอยู่คนเดียวนะคะ เหมือนที่เคยบอกไปละค่ะ ทำ 3 ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะว่าเขามีญาติพี่น้องมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนไปเราก็คิดว่าอากาศมันจะดีนะคะ เห็นอากาศเห็นมีแสงแดดค่ะ พอกลับมาล่ะทั้งโดนฝนโดนลมค่ะ รีบไปหาใส่เสื้อเปลี่ยนอะไรใหญ่เลยนะคะ เสียงก็เริ่มแหบเริ่มแห้งค่ะ ไปชงกาแฟมาเติมพลังซิ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆ มาแล้วนะคะ วันนี้อากาศก็ผีเข้าผีออกนะคะ เมื่อวานแดดดีอยู่ค่ะ แต่วันนี้ฝนก็ตก ตอนนี้เริ่มจะหยุดไปนะคะ บ่ายๆ ค่ำๆ นู่นแหละค่ะ ถึงจะพาคุณผู้ชายไปเดินออกกำลังกายนิดนึง ตอนนี้แกก็ไม่อยู่นะคะ แฟนโตโต้เองแกก็มีโรคประจำตัวนะคะ ก็เป็นโรคเบาหวานนั่นแหละค่ะ แกก็อยู่กับเข็มตรวจเลือดตรวจอะไรเอง แล้วตอนนี้เขาก็มีฝังแบบไมโครชิป แล้วก็ตรวจผ่านมือถือได้ แต่แกก็ต้องไปตรวจร่างกายปีละครั้งนะคะ ไปหาหมอบ้าน ไปหาหมอโรงพยาบาล ไปตรวจความดันอะไรต่างๆ แกก็ทั้งเอาเยี่ยว ทั้งเอาอุจจาระ ทั้งเอาอะไรไปให้เขาตรวจด้วยนั่นแหละค่ะ แกก็ไปรออยู่นู่นนะคะ แกเอาว่ากันไปนะคะ การที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุดท้ายแล้วก็ร่างกายแข็งแรงดีที่สุดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันที่โตโต้ไปนะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่งานไทยนะคะ ไทยแลนด์เฟสติวัลนะคะ ที่ เดนฮาร์กหรือว่าเดอะเฮกสถานทูต ประเทศไทยประจำเนเธอร์แลนด์เป็นคนจัดงานนะคะก็เต็นท์ขายของก็ยาวสุดลูกหูลูกตาสองฝั่งทางเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะอากาศก็ไม่ค่อยดีหรอกค่ะแล้วก็พื้นที่จัดงานก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นพื้นปูนซีเมนต์นะคะก็ถือว่าแฉะหน่อยหนึ่งนะคะธรรมดาตรงนั้นก็คล้ายๆสวนนะคะเป็นทางต้นไม้ สองแถวนะคะแล้วงานไทยก็จัดฝั่งนี้ก็เต็นท์ฝั่งนู้นก็เต็นท์แล้วก็ลานตรงกลางก็จะมีโต๊ะเป็นช่วงเป็นช่วงให้คนได้ยืน กินอาหารหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็มีโต๊ะด้านหน้าเวทีก็มีลำไทยการแสดงต่างๆก็สวยงามนะคะแสดงภาคเหนือภาคใต้รำโนรงโนรานะคะโตโต้ก็ได้ไปหน้าเวทีเหมือนกันเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับ FC ที่เข้ามาทักทายหลากหลายคนที่เจอกันนะคะเข้ามาทักทายได้เลยนะคะมาสัมผัสตัวเป็นๆมาเห็นหนังหน้ากันตัวเป็นๆได้เลยนะคะมาพูดคุยได้ตามสบายเจอที่ไหนทักได้นะคะแค่แฟนคลับ FC มาให้กำลังใจมาเป็นกำลังใจช่องน้อยๆก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วค่ะทักทายกันได้ไม่ว่าแฟนคลับทาง TikTok ถ้าเห็นโตโต้ไปที่ไหนไปประเทศไหนไปเมืองไทยไปทางกรุงเทพทางไหนก็ช่างถ้าเจอกัน นางใจดีใจดีนะคะนางโตโต้นี่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะนางไม่ได้ร้ายเลยนะคะ นั่นแหละค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาทักกันหลากหลายคนนะคะเกือบ10 คนเลยทีเดียวในงานไทยนะคะโตโต้ก็ไปเดินซื้อของซื้อผักซื้ออะไรก็คือพี่ที่อยู่เมืองเดียวกัน 2-3 คนนะคะที่ติดต่อกันอยู่ผ่านWhatsAppผ่าน ไลน์อยู่ พอดีเราจะไปนะคะทีแรกก็ว่าจะไม่ไปเพราะว่าดูดินฟ้าอากาศนะคะอากาศก็ไม่ค่อยดีเราก็อยากจะแต่งตัวสไตล์ไทยนิดนึงเราก็มีเสื้อแขนยาวซื้ออะไรเสื้อทางเหนือทางอะไรมาแล้วก็ผ้าขาวมาทางอีสานมาเราก็อยากจะแต่งตัวงามๆพอเห็นอากาศแล้วคุยกันแล้วคุยกันอีกกับแฟนไม่รู้จะไปไม่ไปแต่ สามีโตโต้เองก็ เพื่อความสนุกของเธอเธอเห็นคนไทยได้เจอได้คุยได้หลากหลายอย่างแล้วอย่างเธอก็อยากไปซื้อของไม่ใช่เหรอเราก็อดไม่ได้นะคะสิ่งที่ซื้อก็คือ ร้านจีนร้านเอเชียห้างใหญ่ประจำเมืองของโตโต้เองที่ไม่ค่อยมีมาก็คือใบแมงลักนะคะก็ได้ใบแมงลักมา 3-4 กรัมได้กระเพรานี่ก็ไม่ค่อยมาเพราะว่า ร้านจีนร้านเอเชียทุกวันนี้เมืองโตโต้เขาก็คิดว่าคนไทยที่นี่ส่วนมาก เราก็สั่งของกันทางออนไลน์นะคะทางเพจทางเพื่อนไทยในต่างแดนหลากหลายที่ที่เขามีสวนผักเองแล้วก็ที่เขารับเขาเปิด ช็อปไทยเองโดยตรงเขาก็จะสั่งทางนู้นและทางนี้ส่วนมากก็จะมีพวกเครื่องปรุงน้ำมันหอยซอสอะไรต่างๆมันจะมีหมด แต่ผักบางคนก็ต้องสั่งที่อื่นแล้ว ที่ร้านนี้ที่จะมีประจำก็คือโหระพานะคะ แล้วก็พวกใบมะกรูดต่างๆก็มีแต่แช่แข็งนะคะที่ร้านจีนโตโต้ก็ซื้ออยู่ไม่ใช่ไม่ซื้อนะคะแต่ทีนี้เราไปเห็นผักสดแล้วก็ตื่นเต้นนะคะได้ ดอกสโหนมาดอกแคมา ได้มาอย่างละแพ็คละแพ็คทั้งกระถินอ่อนทั้งเมล็ดกระถินที่เขาแกะแล้ว แล้วก็ได้น้ำพริกปลาร้าสับน้ำพริกปลาร้าแมงดาอะไรต่างๆก็ได้มานะคะแล้วก็ พี่ที่เมืองนี้เขาก็ฝากซื้ออะไรกันก็ไปให้นะคะเอาไปให้คนนู้นเอาไปให้คนนี้หลังจากซื้อมาแล้วค่ะก็ถือว่าหมดไปเยอะนะคะถ้าไปงานไทยแต่ละทีเตรียมกันไปเลยกับเงินสด 400-500 ยูโรนะคะทั้งไปกินทั้งไปนี่แต่ทีนี้โตโต้ดันซื้อของก่อนเพราะเรากลัวมันหมดเพราะคนไทยก็ไปเยอะนะคะทั้งคนไปจากเยอรมันจากเบลเยียมด้วยนะคะที่ได้คุยกัน พอ สักพักหนึ่งฝนก็เที่ยวตกน่าสงสารเหมือนกันนางรงนางรำก็รำตากฝนโชคดีก็ไม่ตกหนักตกปล่อยๆนะคะ แต่ทีนี้โตโต้ซื้อของเสร็จแล้วทีนี้โอ้ทั้งจะหิ้วหนักๆทั้งจะทำยังไงดีทั้งเราอยากจะไปเดินรอบๆเมืองหน่อยนึงเพราะว่าเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่มีทำเนียบรัฐบาลนะคะตั้งอยู่แล้วก็พระราชวังอะไรที่สำคัญต่างๆเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ3ของเนเธอร์แลนด์นะคะอันดับ1ก็อัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงแล้วก็มารอตเตอร์ดัมแล้วก็มาเดอะเฮกหรือว่าเดนฮาร์กนี่เองนะคะ เราก็อยากจะไปเดินเที่ยวทีนี้เราซื้อของเต็มหมดเราจะทำยังไงดีแต่เจอน้องคนไทยคนหนึ่งเขาก็บอกว่า ธรรมดาร้านค้าที่ซื้อของเขาทุกเจ้าเขาก็บอกอยู่นะครับฝากของไว้ก่อนก็ได้นะคุณพี่คุณพี่จะกลับเมื่อไหร่ค่อยเอาอะไรอย่างนี้เขาก็บอกกันทีนี้เราหิ้ว2ถุง เราก็เลยไปเจอน้องคนหนึ่งนะคะโตโต้ไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยบอกว่าปกติเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีที่ สำหรับโต๊ะ ขายกระดาษทิชชู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เก็บเงินด้วยนะคะน้องคนนี้ก็บอกว่าคุณพี่โต๊ะตรงนี้ว่างแล้วก็มีคนเฝ้าให้ตลอดใครอยากฝากของก็ฝากได้พี่จะไปเดินไปเงินจะสนุกยังไงตอนคุณพี่จะกลับค่อยมาเอาหนูรับรองให้ได้ว่ามันไม่หายแบบนั้นแบบนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะพอกลับมานู่นนะคะโตโต้ก็ออกจากงานไปราวๆบ่ายโมงไปเดินเลาะพอดีไปเจอเพื่อน รู้จักกันด้วยนะคะก็เลยไปเลาะด้วยกันหน่อยหนึ่งรอบเมืองกันหน่อยหนึ่งพอวนกลับมาก็จะ 4-5 โมงเย็นแล้วทีนี้ฝนก็เริ่มเงียบไปแล้วอากาศเริ่มดีขึ้นตอนนั้นคนแน่นนะคะ โตโต้อยากจะซื้อหมูปิ้งซื้ออะไร ที่ย่างๆที่เป็นไอ้ โลโก้หลักของบ้านเราผัดทงผัดไทยซื้อไม่ได้เลยค่ะต่อแถวยาวมากแต่ละแถวยาวเหยียดเลยค่ะโตโต้ก็ยืนรอไม่ไหวเพราะใหญ่ก็ทั้งคนเป็นเบาหวานอยากจะกินข้าวกินอะไรมันก็ต้อง เร็วหน่อยนึงนะคะทีนี้ก็ไปได้อะไรกันมาได้ก๋วยจั๊บนะคะแบบไม่ปรุงนะคะก๋วยจั๊บก็อร่อยอยู่ค่ะได้กันมาคนละชามเทกล่องโฟมแล้วก็ไอ้ถ้วยพลาสติกนะคะก็เลยมาให้พ่อใหญ่กินแบบไม่ปรุงรสโตโต้ก็เลยไม่ปรุงเหมือนกันนะคะอยากจะอุดหนุนหลายเจ้าอยู่ค่ะแต่ก็ถือว่าขายดิบขายดีกันทุกคนนะคะเราก็เข้าแถวไม่ไหว เราก็เลยไม่ได้กินอย่างอื่นนะคะแต่ก็ได้ข้าวเหนียวมะม่วงมากล่องนึงเหมือนกันนะคะมากินกันตรงงานนั่นแหละค่ะ ทีแรกโตโต้เองก็บุ๊กไว้ทีแรกดูโรงแรมไว้แล้วนะคะว่าจะไปค้างคืนกันสักคืนหนึ่งทีแรกเรานึกว่าเขามีงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะคะแต่ทีนี้งานเขาจัดแค่วันเดียวเราก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆสถานที่ต่างๆเงินทั้งนั้นนะครับอยู่ประเทศนี้นะคะตามเป็นเงาเลยเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายพวกร้านค้าต่างๆก็จ่ายช่วยกันก็ ถือว่าคนแน่นมากถือว่าจัดงานได้ดีนะคะเสียดายแต่อากาศก็เที่ยวผีเข้าผีออกนิดหนึ่งเหมือนวันนี้นะคะโตโต้ก็ไปทำความสะอาดบ้าน เพื่อนพ่อใหญ่มากลับมาก็มาเจอฝนเจออะไรเราก็กลัวเราเป็นไข้เป็นไม่สบายอีกมันก็ยากอีก แต่ตั้งแต่โตโต้ก็จ่ายประกันนู่นนี่นั่นจ่ายมาตลอดนะคะเราจะรักษาไม่รักษาเราก็จ่ายรายเดือนมานะครับประกันสุขภาพนั่นแหละค่ะ 4-5 ปีแล้วโตโต้ไม่ได้เจอหมอเลยนะคะก็ถือว่าโชคดีไปไม่ได้เจอหมอบ้านเลยนะคะหมอประจำตัวนี่แหละค่ะแต่ละคนก็จะมีหมอประจำตัวเวลาเราเป็นไข้เป็นหนาวเป็นอะไรเขาวินิจฉัยออกมาก่อน ถ้าไปรับยาเขาก็จะให้ใบจ่ายยาแล้วก็ไปรับที่ร้านยาประจำของเรานะคะจะเป็นอย่างนี้วินิจฉัยเสร็จค่อยถึงโรงพยาบาลจะได้ตรวจแต่มันจะเรื่องราวต่อไปอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปตอนไปเที่ยวงานไทยให้ดูนะคะสนุกโปกฮาเหมือนกันเฮโลกับคนนู้นคนนี้ถือว่าสนุกสนานได้เจอคนนู้นคนนี้เหมือนกันนะคะแฟนคลับ FC ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย